สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ เดี๋ยวมาพบกับจุ๋มนะคะ วันนี้จุ๋มจะมาจัดโปรให้นะคะ จัดโปรโมชั่นให้ เนื่องในวาระอย่าง เนื่องในวาระ หน้ากำลังสิหาย แต่ก็ยังบ่หายดี <laughs> จากที่บวมนะพี่นะคะ กำลังเริ่มค่อยๆลงมาละ ฝนตกดูแลสุขภาพหน่อยนะคะลูกค้าจุ่มก็ยังกึดๆเลยเนี่ย น้ำมุกอย่างไรหมดนะคะ มา สินค้าจะเป็นเหล็กแหนบกับเหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะ ตีร้อนขึ้นรูปนะคะ ซึ่งมันตามสูตรของช่างนะคะ รวมของจุ่มมันจะเป็นมีดของช่างนาท่อนนะคะ เล่มหนึ่ง จะไม่มีแค่ช่างคนเดียวนะคะ เพราะว่าจุ่มจะคัดสรรมาว่าช่างคนไหนแบบว่า เขาเรียกว่า แบบ เก่งทางด้านใดนะ ชำนาญทางด้านใดนะจุ่มก็เอามา ประจบเหมาะกันนะคะ เพราะว่ามีดจุ่มจะไม่เหมือนช่าง ร้านอื่น สังเกตเบิ่งดีๆนะคะ แต่ว่ากับมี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 แบบใช้งานกับมีอยู่นะคะ ของ ทีมงานของจุ๋มจะมีอยู่สามคน รวมจุ่มน้ำนับเป็นสามนะคะ เป็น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 ผู้หญิงทั้งหมดเลยนะคะ เพราะงานจุ่มก็จุ่มก็ว่างานจุ่มงามเลยเนาะ <laughs> นะ มามาเล่มที่หนึ่งนะคะปุ๊บ โบวี่นะคะ ขับเงากระจกนะคะ ด้ามพยุงนะคะ หมดโมเสกที่เราเชือกครบ ถ้าเช็ดมันก็สิวิ้งวิ้งเองนะลูกค้า ตัวนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่แปดนิ้วนะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ สันหนา สันหนาตัวนี้จะอยู่ที่ห้ามิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ ห้านิ้ว นะคะ ฝัก แต่ตรงนี้นะมันติดกับพีนะลูกค้าเห็นบอก เดี๋ยวจุ่มจะลดให้นะคะ ให้ลูกค้ามาเอาสักหน่อย นะปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ติดกับพียอมรับว่าติดกับพีนะ <laughs> นะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ มาเล่มที่สองปุ๊บ งานคัดใบมีดนะคะ อันนี้ก็โบวี่เหมือนกันนะคะลูกค้า นะคะ สันตรง ปึ๊บนะคะ ต้องที่อุปกรณ์ลูกค้า เปิดพัดลมใช่ปะ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ แปดนิ้วนะคะลูกค้า ความกว้างนะคะจะอยู่ที่สอง หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ดนะคะสันสันหนานะคะสันหนาห้ามิลนะคะด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว สี่จุดเจ็ด นะคะ นะคะ ฝัก จะเป็นชุดพยุงนะคะ ปุ๊บ สวยนะคะ ปั๊บปั๊บ มาทีนี้จะโบวี่ฝัก มันทีนี้จะไม่มีฝักแล้วนะคะไม่มีฝัก อันนี้จะเป็นขัดเงากระจกนะคะโบวี่เหมือนกัน ไม่มีฝักนะจ๊ะ ดูดีๆมีให้ดู นะคะ หน้าอ้วนอุปุอยู่โอ้ยความยาวของใบมีดจะอยู่ที่แปดนิ้วนะคะกว้างสุด กว้างสุดนะคะจะอยู่ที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 ่ กว้างสุด จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะคะสันหนา สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดเจ็ด ไม่มีฝักนะจ๊ะ เอาหนึ่งสามเก้า <laughs> บบอก <laughs> บอก มา หนึ่งที่สี่ โบวี่อันนี้สวยว่าสวยนะ นะคะ ชุบชุบกดนะคะ ชุบกด ความยาวของใบมีดจะอยู่ที่เก้านิ้วนะคะความกว้าง จะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนา สันหนาเจ็ดมิลนะคะด้ามยาวนะคะห้านิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเล็ก เอช พี เก้า นะคะ มา ปึ๊บ มีดแหล่ นะคะ มาเลยอันนี้ค่ะ ด้าม ด้ามอันนี้แปดนิ้ว แปดจุดสอง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะคะสันหนาสี่มิลนะคะด้ามยาวนะคะ หกนิ้ว นะ เหน็บอีเหน็บ นะคะอีเหน็บ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะคะความกว้างสุด กว้างสุดจะอยู่ที่เออเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดนะคะสันหนาเจ็ดมิลนะคะด้ามยาวหกนิ้วนะคะเล่ม ด้ามยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ไม่มีฝักเด้อ นะคะไม่มีฝัก มาตอนนี้มันสันตรง เน็ต นะคะ นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นะคะกว้าง จะอยู่ที่สองนิ้วนะคะสันหนาเจ็ดมิลนะคะด้ามยาว หกนิ้วนะคะเล่มนี้ ไม่มีฝัก นะคะ นี่ปุ๊บ นะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้าง สองจุดสอง นะคะสันหนาสันหนาห้า หนาสุดจะอยู่ที่ห้ามิลนะคะด้ามยาว ห้านิ้ว นะคะไม่มีฝักนะคะสินค้ามีประกันทั้งหมดสิบเจ็ดวันนะคะกรุณาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะผิดพลาดประการใดจึงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จิมมี่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย